เพื่อนๆครับ จำคลิปที่ผมบอกว่าไม่อยากเล่นเด็กรถไฟได้ไหม เพื่อนๆจำได้ไหม ถ้าจำได้ก็เชิญดูต่อนะ เพราะมัน จัดได้ฟรี ดูสิ เราสามารถเปิดบล็อกแล้วได้ครบหมดเลยนะ ยกเว้นรถไฟ ยกเว้นปืนโตนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว deck รถไฟกันนะ ซึ่งรถไฟมัน สามารถประยุกต์ ต่อได้ในอนาคต เนี่ยอะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยมันสามารถไปต่อได้ในอนาคตแน่นอน เก็บไว้นะเพื่อเมื่อค่าใครเล่นรถไฟนะ ก็ หลักๆเนี่ยคือ เอ็กซ์ ซี สิบดาวนั่นแหละ ก็จะเป็นตัวนี้ที่ได้จาก อีเวนต์แอนนาเนาะ ก็เราสามารถรวมแบบปกติได้นะ แต่พลังโจมตีกลายเป็นศูนย์ อ่า พลังโจมตีกลายเป็นศูนย์ แล้วก็ใบนี้รถไฟ รถไฟสีสีเหลือง ถ้าเห็นเพื่อนธาตุดินเผา machine โดดลงมา จะอัญเชิญใบนี้ได้ แต่พลังโจมตีพลังป้องกันลดครึ่งหนึ่งนะ ก็จะเป็น ครึ่งหนึ่งของ สองพันแปด ก็จะหารสองก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เนาะ พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ค่าการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบเนี่ย แล้วโดนถอดออกไปเนี่ย จากเอฟเฟกต์อ่ะ มันจะทำลายการ์ดหนึ่งใบในสนามได้ ถือว่าเป็น combo กับวิญญาณได้ดีเลยทีเดียว มานี่ มีเพื่อนธาตุดินอยู่โดดลงมา แล้วก็ถ้าตอนจบ turn เนี่ย ค่าการ์ดใบนี้โดนถอดโดยวัตถุดิบ หรือว่าซูโซสื่อสารจะนำ machine จากในสื่อสารขึ้นมือได้ ยกเว้นใบนี้นั่นเองนะ ก็ใบนี้โดดฟรีเลยง่ายๆ แต่ก็เสียคือเวลาใบนี้โจมตีต้องส่งสองใบลงสื่อสารนะ เวลา เวลาที่การ์ดใบนี้โจมตีก็ระวังข้อนี้ไว้นิดนึงเนาะสำหรับรถไฟความเร็วสูงใบนี้เนาะ แล้วก็พีมาอาชาเพกาซัสนะ ก็ชุบ ชุบมอนแล้วก็เปลี่ยนดาวได้ อยากเป็นสี่ดาวหรือว่าเป็นสิบดาวก็สามารถเปลี่ยนได้นั่นเองเนาะ ประมาณนี้สำหรับหลักๆเลย หลักคีย์หลัก monster สี่ตัวใบนี้แค่แหละ ส่วนเวทกับดักเราก็ใส่การ์ดเคลียร์พลังอย่างไซโคนเนาะ แล้วก็ Book of Moon ไว้จับความมอน ขัด เพราะ deck นี้มันไม่มีอะไรขัดเลยก็ต้องใส่ไปตามนี้เนาะ แท็บโฮก็ต้องใส่ แล้วก็ชุบชีวิตเอามาชุบมอนเราเนี่ย ชุบ stat ถ้าเราลงไปปกติมันก็จะเป็นศูนย์เนาะ แต่ถ้าเราชุบจากสามมันก็เป็นสามพันนะ เรียกว่าตัวใหญ่ สามารถกลายเป็นตัวใหญ่ได้เลยนะ แล้วก็มาดูการ์ดกันดีกว่าเนาะ เราจะพูดถึงใบนี้กันดีกว่า ใบนี้คือโดน nerf จาก จากชีวิตจริงเนาะ ชีวิตจริงมันจะยิง สองพัน เนาะ ก็ถอดหนึ่งยิง หนึ่งพัน damage ประมาณนี้ เอฟเฟกต์ง่ายๆเลย ถอดหนึ่งยิง หนึ่งพัน ง่ายๆเลยนะ ก็ stat สามพัน ป้องกัน สามพัน หรือว่าเป็น stat ที่เยี่ยมยอดนั่นเองนะ ก็มา combo กับใบนี้ได้ ก็ถอดหนึ่งยิง หนึ่งพัน แล้วก็ยิงเขาอีกหนึ่ง เก่งนะ แล้วก็ สิบดาว เอ้ย แรงสิบ ปัจจุบันมีแค่สองใบนะ มีไอ้นี่ปืนใหญ่กับพี่หุ่นยนต์เนาะ พี่หุ่นยนต์มันต้องใช้สิบดาวสามตัวเนาะ แล้วก็ ถอดหนึ่งทำลายเวทกับดักทั้งหมดบนสนามฝั่งตรงข้าม ก็ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถใช้เวทกับดักได้นะ ในในช่วง chain effect อะประมาณนี้สำหรับใบนี้ stat ความโจมตีห้าพันอะตัวโคตรใหญ่ แต่เอ็กซิยากไปนิดนึง ส่วนใหญ่ผมจะเนี่ยตัวนี้เป็นส่วนใหญ่เนาะ ส่วน rank สี่ ขาดไม่ได้คือใบนี้ ใบนี้คือมันสามารถหา machine ธาตุดินเวลสี่ขึ้นมือได้นั่นเองเนาะ ซึ่งเราสามารถหาใบนี้มาไว้ Exceed เทอร์น่าได้นั่นเอง ส่วน skill เราก็ต้องใช้ skill รถไฟกันอยู่แล้วเนาะ ซึ่ง skill ใบนี้เนี่ยจะติด ได้ต่อเมื่อมี monster สิบตัว แล้วก็เป็นเลเวลสี่กับเลเวลสิบนะ แล้วก็เป็นหอ machine ที่พันพันจุตีพันแปดหรือมากกว่า เอฟเฟกต์ถึงจะติด แล้วก็ใช้ได้ สองครั้งต่อ duel เนาะ skill ก็คือเราสามารถไม่สังเวยมอนของเราได้นะ เพื่อนเชิญแบบปกติก็ ในกรณีที่ใบนี้มันไม่ขึ้น แล้วเราอยากลงมอน เราก็สามารถลงใบนี้แบบปกติได้ ประมาณนี้ นั่นเอง ก็ไปดู gameplay กันดีกว่าเนาะ ใบนี้มีใบเดียว หาสองได้หาสอง สามได้ยิ่งดี โอเค This is the gameplay เรียกได้ว่า deck นี้คือ Exceed ง่าย ตัวใหญ่ แต่ข้อเสียคือแพ้เวทกับดัก เน้นตัวใหญ่อย่างเดียว อ่ะ มีมอนใบเดียวเจริญ เพื่อนเพลินจั่วนะ ใช้ skill นะ ลงแบบปกติไป แล้วก็เห็นเพื่อนโดดลงมา Exceed เป็นปืนโต เนี่ยครับมาเป็นรถไฟนะ รถไฟป้อมปืน ที่ต้องใช้สามรางในการเคลื่อนที่ นะปืนโต ถอดหนึ่งยิงพันหนึ่งแล้วก็โดนถอดยิงอีก หมอบสามชุบมานี้มาอีก ก็มัน one turn kill เลยนะ คือถอดหนึ่งยิงหนึ่งพันก็ไปสามพันใช่ไหมไอใบเมื่อกี้นี้ก็ยิงอีกหนึ่งก็สามพันตีเข้า life ตาย one turn kill โอ ที เค กันเลยทีเดียวนะ ก็ระวังข้อนี้ไว้นิดนึงเนาะสำหรับคนที่เจอ deck รถไฟนะ อย่ามองใบเดียวไม่งั้น โดน โอ ที เค แน่นอน เริ่มก่อนแหละ ไม่เป็นไรเริ่มก่อนเราก็ชอบ เพราะว่าเราจะได้ตั้งบอร์ดได้ไง อ่าฮะ ไม่อยากลงมาครับ เพราะว่ามัน มันเสี่ยง เมดิเชียน เสิร์ชกับดัก สุดอันตราย แล้วก็ยิงไปน้ำเลยนะไปกับดักจริงด้วยนะ ก็เลยจั่วลงไป มีเพื่อธาตุดินโดดลงมาเป็นดาวนะเป็นสี่ หลักการเปลี่ยนดาวง่ายๆก็มันจะมีสองตัวใช่ไหมสองตัวนี้ เราก็เลือก มอนตัวนั้น เพื่อให้ ทุกตัวเป็นดาวไปเป็นตัวนั้นประมาณนี้ แต่สมมติเรามีสิบกับสี่เราเลือกสี่ทั้งหมดก็กลายเป็นสี่ ไม่ใช่สี่มันต้องบอกว่า target pick up monster แล้วก็ อ๋อ มันจะเปลี่ยนดาวตัวที่เลือกให้กลายเป็นมอน ให้กลายเป็นดาวเท่าตัวอื่นอ่าสมมุติเราเลือกตัวนี้มันจะเป็นสิบดาวถ้าเราเลือกตัวนี้มันจะเป็นสี่ดาวประมาณนี้ ดูข้อมูลไปเรียบร้อย ตีตายนะไม่เป็นไรนะอันนี้ เกิดขึ้นมือเพราะมันลงสุสาน ลงไป ชุบมาแล้วก็เห็นเพื่อนโดดลงมาแบบพิเศษ เอ็กซิส เป็นปืนโต อ่ะดูแอนิเมชันไปแล้วข้ามไปเลย คอมหนึ่งยิงพันหนึ่งแล้วก็บื้อใบหนึ่ง สี่ สี่ แค่แหละ ง่ายๆเด็กนี้ไม่มีอะไรมาก มาดูเกมท้ายกันดีกว่า นี่ว่าเด็กนี้มัน ไม่ติดเมตาแต่เล่นสนุก แต่ถ้าของเสริมมามันจะเก่งกว่านี้คือ ใน Master Duel เนาะมันผสมกับ Infinite Tuck นั่นเองเนาะซึ่ง Infinite Tuck อยู่ในชุด Phantom ต่อของ Phantom นะ ก็ในอนาคตอาจจะเอามาผสมกันได้นั่นเองนะ จั่ว ลงไปโปรตีเห็นเพื่อนโดด ลงมาเนาะ Exceed เป็นปืนโต ลงมาครับโดนฟอร์เกตเรียบร้อย เรียบร้อยนิ่งไปเลยนะตอนนี้ เป็นแมชชีน่าเนาะ แบบคว่ำนิ่งซึ่งปัจจุบันตอนเนี้ยผมมีใบเดียวไงคือโดนคว่ำปุ๊บจบเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรเล่นเลยนะ แล้วก็จั่วแล้วก็ยิงเข้าไปใบหนึ่ง โอเค อ้าว จะได้เกี่ยวการทำงานนะไฟ เขามาแล้วก็จับคว่ำอีกนะ สวนคืน คว่ำมาคว่ำกลับไม่โกง อ่ะยิงต่อ โอ้โหแล้วใบนี่คือ อ่ารถไฟเขาเล่นเด็กเด็กเหมือนเราเลยนะ อ่ะแล้วรีวิเลียน มัน target การที่หงายหน้าอยู่ เรียบร้อยเรียกมันทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> คือ stat มันสูงตัวมันจะ stat มันสูงมากนะ ก็ไปดูว่าการ์ดไหนหาจากไหนดีกว่าเนาะก็รถไฟ รถไฟหาจากกล่อง กับปืนโตนั่นแหละ ยกเว้นใบนี้เนาะใบนี้มันจะฟาร์มจากอีเวนต์แอนนาที่เพิ่งผ่านไปนี่เองก็รอมันอีเวนต์มันรีเนาะหรือว่ารอลงเกตก็จะไปหาไม่ได้นั่นเองเนาะใครที่ไม่มีแอนนาก็ไม่สามารถเล่นรถไฟได้นั่นเอง ถ้ามีตัวในในเอ็กขาด พวกนี้ก็ใบนี้กับใบนี้หาจากกล่องปืนโต กล่องเดิม ส่วนการ์ดเคลียร์การ์ดบัวมูลก็ บอกไปหลายคลิปแล้วเนาะก็ขอข้ามไปนะ รถไฟก็หน้าปกมันก็บอกอยู่นะว่าหาจากไหนนะ อ่ะเกียร์เกียร์ อันนี้คือหาจากกล่อง โวเทสใบนี้คือเป็น เอ็กซ์ สามัญของแม็กชีนนะของเครื่องจักรที่ใช้ได้ยาวๆใครมีติดไว้ สักใบหนึ่งก็ยังดีเนาะ ก็ไปเปิดสักหน่อยเอาไปเล่นกับ ไอ้นี่แกดเจิตก็ได้ปืนโตก็ได้เด็กแม็กชีนต่างๆก็สามารถใส่ใบนี้ได้นั่นเอง แล้วก็ ไอ้นี่ในกรณีที่เราสิบดาวไม่ขึ้น เราก็เล่นสี่ดาวใบนี้เพื่อโจมตี พอจบ Battle Battle ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็น ไอ้นี่ได้เปลี่ยนเป็นแรงสิบได้นั่นเองสำหรับในนี้เนาะ ใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเอง แล้วก็เด็กนี้มีของเสริมแน่นอนเพราะว่าอีเวนต์มันเพิ่งแจ้งมาเมื่อตอน ที่ผมอ่านวันนี้เนาะก็วันวันจันทร์ อีเวนต์ coming เนาะก็อีเวนต์ก็ ยูคิงดอมอีเวนต์เดิมเนาะบิงโกแล้วก็ยูโตะกลับมารีแล้วเนาะก็ได้ skill ใหม่ได้การ์ดใหม่นั่นเองเดือ quest แล้วก็ ตัวละครใหม่แต่ยังไม่ปลดล็อกนะเดือนหน้าคือไม่มีตัวปลดล็อกเลย ไม่มีตัวปลดล็อกเลยก็ หลังจากที่อัดไปก็จะเป็นโซล่าปลดโซล่าแล้วก็เดือนหน้าไม่มีไม่มีตัวปลด แล้วก็นี่ Hard Earth Dragon มันคือตัวอะไรมันคือตัว แต่ศูนย์ศูนย์ที่ เก่งแรงสิบที่เก่งมากเอามาใส่รถไฟรถไฟแบบ เก่งเลยอะถ้า Hard Earth มาแล้วก็ skill พี่ชาร์ค skill ใหม่ในที่สุดก็มี skill ใหม่กันสักทีนะก็รอดูนะว่า skill พี่ชาร์คเราเป็นยังไงเนาะ เนี่ย Hard Earth ดีมากตัวเก่ง รถไฟก็น่าจะเก่งขึ้นในอีกระดับหนึ่งเนาะ ถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe ช่อง Nocturn NN กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ